สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆเล่มห้านะคะ เนื้อเรื่องย่อก็คือ เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเจียงถิง ระหว่างเข้าปราบปรามแก๊งค้ายายักษ์ใหญ่ณเมืองกงโจ ทำให้ลูกทีมหลายสิบนายถูกระเบิดจนเสียชีวิตทั้งทีม ตัวเขาเองก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด กลายเป็นเจ้าชายนิทรานานถึงสามปีกว่าจะหนีจากขุมนรกนั้นมาได้นึกไม่ถึงว่าเมื่อฟื้นจากอาการโคม่าได้ไม่นาน ยังไม่ทันได้กลับไปสะสางเรื่องราวที่กงโจ ก็เกิดคดีศพแช่เย็นขึ้นภายในสถานที่พักฟื้นของตน จากเหตุการณ์นี้ทำให้เขาได้พบกับเหยียนเสีย รองสารวัตรแผนกสืบสวนอาชญากรรมแห่งเมืองเจี้ยนหนิง เส้นผมดำขับตัดกับผิวขาวซีด แม้จะนั่งอยู่บนรถเข็นก็ไม่อาจบดบังความงดงามแสนสง่าในสายตาของเหยียนเสียไปได้ เขาเพียงรู้สึกว่าเคยเจอบุคคลนี้ที่ไหนมาก่อน และทุกครั้งที่เกิดเรื่องจะต้องมีคนคนนี้เข้าไปพัวพันกับคดีที่เขารับผิดชอบอยู่เสมอ จากสงสัยจนต้องจับตามอง กลายเป็นความสนใจในตัวของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว สำหรับเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆเล่มห้านะคะ ก็สำหรับเล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นเล่มที่สนุกมากแบบมากๆเลยค่ะ เป็นเล่มที่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าครบรสมาก มีทุกอารมณ์เลยจริงๆ แถมเกี่ยวกับหลายๆเรื่องที่เราสงสัย มาในเล่มนี้ก็จะได้รับการเฉลยเกือบทั้งหมดเลย เรียกว่าเป็นเล่มที่มีข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเยอะมาก ได้อ่านกันแบบจุใจไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนทางด้านบรรยากาศของเรื่องในเล่มนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเล่มที่บรรยากาศค่อนข้างหนักหน่วงค่ะ คือมันจะมีทั้งช่วงที่หน่วงมากๆ แล้วก็ช่วงที่หน่วงเบาๆด้วย แต่ว่ากับความหน่วงแบบเนี้ยก็ไม่ได้ทำให้การอ่านของเรามันยากขึ้นเลยนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันยิ่งช่วยเพิ่มอรรถรสในการอ่านของเราขึ้นด้วยซ้ำ ทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมตามแล้วก็อินได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ อ่า แล้วทีนี้มากับทางด้านความสัมพันธ์ของตัวละครกันบ้าง ก็คือสำหรับในเล่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ แต่เราอ่ะจะสัมผัสได้ถึงความรักที่เขามีให้กันจริงๆค่ะ ยิ่งอ่านเราก็ยิ่งรับรู้ได้ว่าคุณเหยียนรักคุณเจียงมาก แล้วคุณเจียงเองก็รักคุณเหยียนมากๆด้วยเหมือนกัน คือไม่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ระหว่างพวกเขาสองคน แต่ความรักที่เขามีให้กันอ่ะมันไม่เคยน้อยลงเลยอ่ะ เขาสองคนรักกันมากแบบมากๆเลยจริงๆค่ะ อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพูดถึงฉากที่ชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีสปอยนะ ขอเตือนก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านและกลัวเจอสปอยนะคะ ก็สำหรับฉากแรกที่เราชอบในเล่มนี้นะคะ จะเป็นตอนที่ อ่า คือจริงๆอ่ะก็ไม่เชิงว่าชอบมากนะ แต่เรียกว่าตอนอ่านเราทั้งขำทั้งเอ็นดู แล้วก็ทั้งหมั่นเคี้ยวคุณเหยียนดีกว่าค่ะ ก็คือจะเป็นตอนที่แก๊งของคุณเหยียนกับคุณเจียงที่จะมีคุณหยางกับคุณฉีไปด้วยนะคะ สี่คนนี้นั่งอยู่ในรถด้วยกัน แล้วก็กำลังขับรถตามหัวหน้าฟางอยู่ เขาก็จะมีพูดปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องที่เพิ่งจะคุยกันไปก่อนหน้านี้ แล้วทีนี้เหมือนคุยไปคุยมา มันต้องใช้ความคิดเยอะค่ะ คุณเหยียนเขาก็เลยหยิบบุหรี่ออกมามวนนึงมาคาบไว้ในปากเตรียมจะจุดสูบละ แต่ว่าอยู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ รีบโยนบุหรี่ใส่ไปในช่องเก็บของแล้วก็บ่นๆกับตัวเองเลย ทางคุณฉีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคุณเหยียนเขาไม่มีไฟแช็กก็เลยหยิบไฟแช็กของตัวเองออกมาให้ แล้วก็ถามคุณเหยียนแบบหัวหน้าเหยียนไม่มีไฟแช็กหรอของผมมีนะ แต่ว่าพอได้ยินคุณฉีพูดขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บนะคะ คุณเจียงกับคุณหยางก็ตะโกนห้ามขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะว่าไม่ต้อง แต่ในหนังสือคือ หากพวกเขายังห้ามช้าเกินไป เหยียนเสียปฏิเสธไฟแช็กของฉีซื่อห้าวอย่างดีอกดีใจ แต่วินาทีต่อมาเขาก็ดันรับเวทีสปอตไลท์และไมโครโฟนที่อีกฝ่ายส่งมาให้ มามามาพวกคุณดูนะ จะหาแฟนควรหาคนที่คล้ายผมแบบนี้ เจียงถิงสูดลมหายใจเข้าลึกเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ส่วนหยางเหมยอุดหูอย่างทนฟังไม่ได้ <laughs> ก็คือคุณเจียงกับคุณหยางอ่ะเขาออกปฏิบัติภารกิจกับคุณเหยียนมาสักพักจนรู้นิสัยดีแล้วค่ะ ว่าถ้าได้เปิดช่องขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวอ่ะ คุณเหยียนเขาก็จะเริ่มเปิดเวทีอวยตัวเองขึ้นมาแบบทันทีทันใดเลย แต่ว่าก็ด้วยความที่คุณฉีเขาเพิ่งจะมาใหม่เลยยังไม่รู้ เห็นอยู่ๆคุณเหยียนโยนบุหรี่ทิ้งก็นึกว่าไม่มีไฟแช็กไงคะ ก็อุตส่าห์ใจดีจะให้ยืมนะ แต่กลายเป็นว่าที่จริงคุณเหยียนเขาโยนทิ้งเพราะเขานึกขึ้นได้ว่าไม่ควรสูบเพราะอยู่ในรถ แล้วคุณเจียงก็อยู่ด้วยนะคะ ทีนี้เลยกลายเป็นว่าความปรารถนาดีของคุณฉีก็กลายเป็นการเปิดเวทีให้คุณเหยียนสาธยายความดีเลิศของตัวเองออกมายาวมากแบบยาวมากๆเลยจริงๆอะค่ะ คือยาวถึงขั้นนี้เลยนะคะ ในฐานะแฟนที่เป็นผู้ใหญ่และรู้จักดูแลคนอื่น ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่คุณทำอะไรเพื่อแฟน แต่คือการที่ยอมไม่ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อแฟนต่างหาก ยกตัวอย่างพี่เจียงของพวกคุณนะ สุขภาพไม่แข็งแรง ห้ามสูบบุหรี่มากเกินไปจะดีที่สุด แฟนที่ยอดเยี่ยมอย่างผม ก็จะยอมกำจัดอันตรายจากบุหรี่มือสองอย่างเต็มอกเต็มใจ หรือยกอีกตัวอย่างเช่น ผมจะควบคุมการกินของหวานของเขา บังคับให้เขากินเนื้อกับข้าวมากขึ้น ทั้งหมดนี้ล้วนพิจารณาถึงสุขภาพของเขามีแค่ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่และมีเหตุผลอย่างผมถึงจะเป็นตัวเลือกแฟนที่ดีที่สุดของพี่เจียงของพวกคุณ เข้าใจแล้วหรือยังว่าทำไมผมถึงเป็นตัวอย่างและคำอธิบายที่ดีที่สุดของคำว่าแฟน พวกคุณเรียนรู้กันหน่อย เรียนรู้ให้มากๆหน่อยสิ <laughs> คือคุณแล้วทั้งรถอะทุกคนคือจุดๆๆค่ะ คุณฉีที่เพิ่งเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกถึงขั้นมีสีหน้าว่างเปล่าเลยอะในขณะที่คนพูดอย่างคุณเหยียนก็กำลังภูมิอกภูมิใจในตัวเองมาก คือแบบ เราหมั่นเขี้ยวเขามากจริงๆนะคะ คุณเหยียนเป็นคนที่น่าตีมากจริงๆค่ะ อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ถึงเรื่องที่ คือ เอาจริงเราก็พอจะเดาได้ตั้งแต่ช่วงที่คุณเหยียนโดนวางยาครั้งแรกแล้วค่ะ แต่ว่าพอมาครั้งนี้ที่เขาเฉลยออกมาจริงๆอ่ะ เราก็แอบใจหายเหมือนกันนะ คือคุณคะ เอาจริงๆเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ยิ่งอ่านเราก็ยิ่งรู้สึกผูกพันกับตัวละครค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเหยียนกับคุณเจียงด้วย เราจะผูกพันมากเป็นพิเศษเลย จนพอมาคราวเนี้ยที่เฉลยออกมาจริงๆเลยว่าคนที่ทำก็คือเขาอ่ะ คือเราก็ เราเข้าใจคุณเหยียนนะคะ เราเข้าใจเขามากๆ มันมีความแบบไม่อยากจะเชื่อ มีความเสียใจ มีความที่เรารู้สึกว่ามันควรจะโกรธไหม มันก็ควร เขาทำผิดไหม มันก็ผิด แต่ว่าความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกโมโหของเรามันดันขึ้นไปไม่สุดหลอด เพราะว่ามันมีอาการช็อกมากั้นกลางอยู่อะค่ะ มันมีความช็อกมากกว่าที่ว่าคนที่อยู่กับเรามาตลอด ผ่านอะไรต่อมีอะไรด้วยกันมาตั้งหลายอย่าง สุดท้ายแล้วมันเป็นเขาจริงๆหรอ มันใช่เขาจริงๆหรอ แบบ อืม คือเราเข้าใจคุณเหยียนจริงๆอะค่ะ ช่วงเนี้ย พอสำหรับตัวเราเองอะก็เป็นเหมือนกันเลย พอถึงที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยได้พูดถึงเขา แต่เราก็ชอบโมเมนต์เวลาที่เขาแหย่เขาเล่นกับคุณเหยียนมาก พอมารู้ความจริงว่าเขาทำแบบนี้มันก็เลยอดจะเสียใจไม่ได้จริงๆค่ะ อ่า แล้วก็ อีกอย่างในระหว่างช่วงนี้นะคะ ก็จะมีโมเมนต์ที่ถึงแม้คุณเหยียนกับคุณเจียงจะยังไม่ได้เจอกันจริงๆ แต่แค่เห็นเขานึกถึงกันน่ะ เราก็รู้สึกว่ามันอุ่นๆในใจมากเลยค่ะ ยิ่งที่หลังจากคุณเหยียนได้ออกมาแล้วจริงๆ แล้วเขาได้เจอกันจริงๆอ่ะ ช่วงที่บรรยายถึงความรู้สึกของคุณเหยียนคือมันแบบ เรารู้สึกได้เลยว่าสำหรับคุณเหยียนแล้วอ่ะคุณเจียงเป็นสิ่งพิเศษ เป็นคนสำคัญ เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆสำหรับคุณเหยียนจริงๆนะคะ เพราะว่าพอเจอกันปุ๊บ สิ่งแรกที่คุณเหยียนทำก็คือเจาะกอดคุณเจียงไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วในหนังสือก็บรรยายทางมุมของคุณเหยียนแบบ บอกว่าเขาปฏิบัติกับคุณเจียงเหมือนได้สมบัติล้ำค่ากลับคืนมา เหมือนคุณเจียงเป็นไข่มุกที่ทอประกายในสถานที่อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวแบบ คือคุณคะ ถ้าไม่รักมาก ถ้าคุณเจียงไม่พิเศษต่อคุณเขามากจริงๆ คุณเหยียนก็คงไม่รู้สึกต่อคุณเจียงขนาดนี้อ่ะ คืออ่านมาจนถึงเล่มเนี้ย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย นอกจากสองคนเขารักกันมากจริงๆค่ะ ยิ่งนับวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าต่อให้ทางด้านความรู้สึกเขาจะรักลึกซึ้งกันขนาดไหน แต่ทางด้านการกระทำเวลาพูดเวลาคุยกัน เขาก็ยังคงความรู้สึกเดิมๆ คือทำให้เรารู้สึกปวดหัวแทนคุณเจียง แล้วก็หมั่นเคี้ยวอยากตีคุณเหยียนได้เหมือนเดิมเลยค่ะ อย่างตอนที่คุณเหยียนน่ะ เขาจะมีต้องไปประชุมตอนเช้า เขาก็รีบๆรีบๆแต่งตัวจะวิ่งออกจากบ้านเลย แต่จังหวะที่ตะโกนบอกไปแล้วนะ ก็ได้ยินเสียงคุณเจียงเรียกว่ากลับมานี่ ทางคุณเหยียนเนี่ยเขาก็เลยบ่นๆบ่นๆแต่ก็ยอมเดินกลับมานะคะ ก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งใส่คุณเจียงแบบนี่ปาไปเก้าโมงยี่สิบแล้วนะ ตอนสิบโมงผู้กำกับหลี่จะขึ้นเป็นประธานการประชุม ถ้าไปสายผมได้โดนสอบต่อหน้าทุกคนในกรมแน่ แต่ทางคุณเจียงก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ ก็ยัดแซนด์วิชใส่มือคุณเหยียน เสร็จแล้วก็ดึงเสื้อเชิ้ตคุณเหยียนมาปลดกระดุมตรงช่วงท้องออกด้วย จนคุณเหยียนก็แบบตกใจอ่ะ ก็เกร็งท้องแล้วก็บอกคุณเจียงว่าแบบร่างกายคุณจะรับไหวหรือไง เลิกเล่นได้แล้วน่ะ มาจูบทีนึงมาจูบที แต่ว่าตอนที่คุณเหยียนกำลังจะจูบ คุณเจียงก็พูดขัดขึ้นมาว่าไปส่องกระจกจูบตัวเองไป <laughs> แล้วก็ติดกระดุมตรงสองเม็ดสุดท้ายที่เมื่อกี้คุณเหยียนติดผิดให้ใหม่ค่ะ ก็คือที่จริงคุณเจียงอ่ะแค่จะเรียกมาติดกระดุมใหม่นี่แหละไม่ได้อะไรเลย มีแต่คุณเหยียนเนี่ยค่ะที่คิดไปเอง และคือพอเขาเห็นว่าคุณเจียงไม่ได้จะทำอะไรจริงๆอ่ะคุณเหยียนเขาก็เสียดายด้วยนะคะ ก่อนไปเขาก็เลยดึงคุณเจียงมาจูบขมับทีนึงค่ะ เสร็จแล้วถึงได้รีบออกไป คือถึงแม้ว่าคุณเหยียนอ่ะจะยังคงนิสัยเดิมแบบที่เราอยากตีมากหมั่นเคี้ยวมาก แต่โมเมนต์แบบเนี้ยก็น่ารักมากด้วยเหมือนกันค่ะ เวลาอ่านเจอโมเมนต์ประมาณนี้ที่ไรเราจะยิ้มตามตลอดเลย คือเป็นโมเมนต์ที่เราชอบมากจริงๆ อ่าแล้วทีนี้หลังจากที่พ้นโมเมนต์น่ารักน่ารักตรงนี้ไปนะคะ ทีนี้เนื้อเรื่องก็จะเข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นมากๆเลย คือจริงๆต้องบอกว่าปกติเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเข้มข้นมากอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่คราวเนี้ยด้วยความที่เนื้อเรื่องเหมือนมันมาเกินครึ่งไปไกลจนน่าจะเรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ บรรยากาศก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆ คือตั้งแต่อ่านตรงช่วงเนี้ยเราตื่นเต้นลากยาวไปยันจนเกือบจบเล่มนู่นเลย เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่อ่านแล้วลุ้นระทึกมากๆ แถมสนุกมากๆด้วย เราเริ่มชอบตั้งแต่ตรงช่วงที่ผู้กำกับหลีมาคุยกับคุณเจียงเลยค่ะ คือเอาจริงนะ เราชอบตอนสองคนนี้คุยกันมากเลยอะรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดเหมือนกัน ก็เลยคุยกันเข้าใจได้ง่ายมาก อย่างตอนที่ผู้กำกับหลีมาหาคุณเจียงถึงบ้านเลยอะนะคะ ตอนแรกเขาก็คุยๆเรื่องที่เกิดขึ้นกันค่ะ จนกระทั่งพอเริ่มจะเข้าเรื่องจริงๆละ ผู้กำกับหลีเขาก็เริ่มเกริ่นๆขึ้นมาแบบยังไม่ทันได้บอกคุณเลย ตอนนี้เหยียนเสียออกไปทำงานนอกสถานที่กระทันหัน ที่จริงแล้วอ่ะก็เกี่ยวกับ แต่ว่าผู้กำกับหลียังพูดไม่ทันจบ ก็โดนคุณเจียงขัดขึ้นมาก่อนค่ะว่า ไม่ต้องแต่งเรื่องแล้ว ไม่ได้อยากรู้ แล้วทางผู้กำกับหลีนะคะ เขาก็ดูมีความสุขมากเลยที่ได้ยินแบบนั้น ก็เลยรีบบอกว่าดีๆงั้นก็ดี เพราะความจริงผมก็ยังไม่ทันได้แต่งเหตุผลขึ้นมาเลย <laughs> คือไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ แต่พอเห็นเขาคุยกันแบบเนี้ย เรารู้สึกว่ามันทั้งดูทันกัน แล้วก็ดูน่ารักดีมากๆเลย อ่า แล้วหลังจากที่พ้นช่วงพูดคุยของคุณเจียงกับผู้กำกับหลี่ทางนี้ไปนะคะ ทีนี้ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ จนกระทั่งเราจะตัดมาทางฝั่งของคุณเหยียนกันบ้าง ที่ตอนอ่านนะคะคุณ มันเป็นอะไรที่ระทึกมากจริงๆค่ะ ฉากคุณเหยียนแต่ละฉากคือเรียกได้ว่าโลดโผนอะ ทำเอาเราทั้งลุ้นทั้งเป็นห่วงอยู่ตลอดเลย ยิ่งตอนที่เขากับคุณฉีพากันหนีแล้วมันจะหนีค่อนข้างยากเลยอะ ในช่วงหน้าสิวหน้าขวานว่าจะตัดสินใจยังไงดี ตัวคุณเหยียนก็เลยจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในตัวเหยียนเสียมีกลิ่นอายดุดันและก้าวร้าวมาตั้งแต่เกิด ยิ่งข่มกั้นมันเอาไว้ก็ยิ่งง่ายที่จะถูกกระตุ้น ท่ามกลางความมืด มองเห็นเพียงดวงตาที่วาวโรจน์ดุจหมาป่าของเขาหรี่ลง กัดฟันกรอด กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ทั้งแผ่วเบาและเย็นชา ซ่อนตัวให้ดี ฉีซือห้าวหวาดหวั่นถึงขีดสุด ยังไม่ทันมีปฏิกิริยาตอบสนองว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร ก็เห็นเขาก้าวถอยหลังไปสองก้าว พร้อมสูดลมหายใจเข้า อาศัยแรงวิ่งพุ่งตัวขึ้นไปบนเนินเขาทันทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ค้ายาที่มีจำนวนมาก ต่อให้เป็นคนที่เยือกเย็นและเจ้าแผนการมากกว่านี้ ปฏิกิริยาตอบสนองแรกก็ควรจะวิ่งไปยังทิศทางตรงกันข้าม ทว่ามีแค่เขาที่ดันพุ่งขึ้นไปเผชิญหน้ากับปากกระบอกปืนข้างบน ความกล้าที่บ้าระห่ำแบบนี้ทำให้ฉีซือห้าวนิ่งอึ้งไป ก็คือคุณคะ คุณเหยียนน่ะ คุณดูความคุณเหยียนสิ เขาทำให้เราเป็นห่วงได้ตลอดเวลาเลยจริงๆค่ะ อ่านไปแล้วก็ลุ้นไปว่าเขาจะเจ็บตัวอีกไหม เขาจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า คือแบบมันเป็นการอ่านที่วางใจไม่ได้เลยจริงๆ แต่ว่าในระหว่างที่ห่วงคุณเหยียนไปด้วย แต่กับบรรยากาศของเรื่องที่มันลุ้นระทึกแบบเนี้ย ก็ทำให้เราอ่านสนุกมากจริงๆค่ะ คือยิ่งอ่านก็ยิ่งตื่นเต้น เราย้ำเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จริงๆ แต่จนอ่านมาถึงเล่มห้าเนี้ย เราก็ยังต้องขอย้ำอีกทีว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉากต่อสู้มันมาก ไม่ว่าจะกี่ฉากต่อกี่ฉากก็ทำให้เราอ่านสนุกมากจริงๆ ตลอดระยะเวลาที่อ่านก็คือแบบหายใจไม่ทั่วท้องค่ะ ลุ้นตามได้ตลอดเลย คือเขาบรรยายฉากต่อสู้ออกมาให้เราอินตามได้ขนาดนี้เลยอะค่ะ สุดยอดมากๆ สำหรับเรื่องนี้ก็คือฉากต่อสู้ทุกฉาก the best ในใจเรามาก สุดยอดมาก เราชอบมากๆ ชอบทุกฉากที่มีการต่อสู้เลยจริงๆ อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ อืม คือบรรยากาศช่วงเนี้ยต้องบอกเลยว่าจะทั้งลุ้นทั้งหนักหน่วงปนกันไปหมดเลย คือเอาจริงๆที่ผ่านมาเราก็จะรับรู้กันได้ตลอดเนาะ เกี่ยวกับความไม่สบายใจที่คุณเหยียนเขาเก็บมันไว้กับตัวตลอดอะค่ะ จนกระทั่งมาในวันนี้ที่เหมือนหลายๆอย่างมันประเดประดังเข้ามาเยอะมาก เราเข้าใจในมุมของคุณเหยียนมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกแบบ อธิบายไม่ถูกค่ะ แต่ว่าตอนที่คุณเหยียนกดลบรูปอะเราน้ำตาคลอไปด้วยเลยจริงๆ แต่ด้วยความที่คุณคะ บรรยากาศคือจะเศร้าก็ยังเศร้าได้ไม่สุด เพราะว่ามันยังต้องระแวงกับอะไรหลายๆอย่างอยู่ เพราะสถานการณ์มันยังไม่ได้คลี่คลายเลยอะ คือแม้แต่คุณเหยียนก็ยังไม่มีเวลาให้ตัวเองได้เสียใจเหมือนกัน จังหวะนั้นคือแบบ ทั้งคนอ่านทั้งคุณเหยียนสู้ชีวิตกันมากค่ะ <laughs> อารมณ์แบบมันลุ้นก็ลุ้นทั้งเสียใจแต่ก็ต้องฮึบไว้ เจ็บปวดเจียนตายเพราะเรื่องของเธอแต่ไม่มีเวลาได้เล่น เอ็ม วี เพราะต้องเอาชีวิตให้รอดก่อน ก็คืออะไรไม่รู้มันรุมมาตุ้มมากๆเลย โดนชีวิตสู้กลับกันแบบสุดๆเลยจริงๆ ยิ่งที่หลังจากนั้นนะคะ ฉากที่เราได้รู้เรื่องทุกอย่างคือเราเจ็บหัวใจตามคุณเหยียนมากๆ แต่ว่าเราก็ยังร้องไห้ไม่ออกอีกอยู่ดี เพราะคุณเหยียนยังไม่ปลอดภัยค่ะ คือเอาจริงๆนะคะ ช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่าผู้แต่งเก่งมากเลยจริงๆ เก่งมากแบบมากๆ ที่ทำให้เรามีอารมณ์ร่วมแล้วก็รู้สึกอินตามได้ขนาดนี้ คือรับรู้ได้เลยว่าช่วงที่เขาคุยกันเนี่ย มันมีหลายความรู้สึกมากๆ มีทั้งเสียใจ ทั้งตกใจ ทั้งไม่เข้าใจ คือมีหลากหลายความรู้สึกปนกันเยอะมากๆ แถมยังเป็นช่วงที่หนักหน่วงมากๆด้วย ซึ่งกับฉากเนี้ย ถ้าเปลี่ยนให้พวกเขาไปพูดคุยกันในสถานการณ์อื่น เราอาจจะร้องไห้จริงๆเลยก็ได้ค่ะ แต่พอเขาจับมาอยู่ในสถานการณ์นี้ ให้พวกเขาได้พูดคุยกันใน ในบรรยากาศแบบเนี้ย ทั้งๆที่เนื้อหามันหนักหน่วงมากนะ ยิ่งเป็นในมุมของคุณเหยียนก็ยิ่งเจ็บจี๊ดๆในใจเลยค่ะ แต่ว่าเราดันร้องไม่ออกเฉยเลย เพราะว่าเหมือนเราได้รับความกดดันมา คือเรารับรู้ได้ทุกความรู้สึกของทุกคนเลยนะ แต่ความสนใจของเรามันถูกโฟกัสไปที่ความปลอดภัยของคุณเหยียนก่อนค่ะ ตอนที่อ่านตอนนั้นคือเราคิดแค่ว่าเมื่อไหร่คุณเหยียนของเราจะปลอดภัย เราลุ้นแค่นั้นเลยจริงๆ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องลุ้นขนาดนี้ก็ได้ เพราะคุณเหยียนเป็นพระเอก ตามหลักแล้วยังไงเขาก็ต้องรอดเนาะ แต่ว่าณตอนที่อ่านจริงๆเราลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลย เราไม่ได้คิดเลยว่าคุณเหยียนเป็นพระเอก เราคิดแค่ว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ติดอยู่ในสถานการณ์นี้ ต้องมารับรู้อะไรหลายๆอย่างที่กระทบกระเทือนกับความรู้สึกมากๆ แต่กับความรู้สึกพวกนั้นก็ยังเอาชนะความกดดันเกี่ยวกับเรื่องของการเอาชีวิตรอดไม่ได้อะคือณตอนนั้นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคือคุณเหยียนจะรอดไปได้ยังไง เราคิดแค่นั้นเลยจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกว่าผู้แต่งเก่งมากๆเลยจริงๆ เก่งมากๆที่ทำให้เราอินตามได้ถึงขนาดที่ว่าเราลืมเรื่องที่คุณเหยียนเป็นพระเอกอะเราลืมไปเลยว่ามันเป็นเล่มห้ายังไงเขาก็ต้องน่าจะรอด ผู้แต่งทำให้เราแบบ เราลืมเรื่องอื่นไปหมดทุกอย่างแล้วโฟกัสอยู่แค่จุดเดียวว่าคุณเหยียนของเราจะรอดออกไปจากสถานการณ์นี้ได้ยังไง คือแบบสุดยอดมากจริงๆค่ะ สุดยอดมากๆเลยอะเล่นกับอารมณ์เราเก่งมากเลยจริงๆ อ่าแล้วหลังจากที่พ้นช่วงลุ้นระทึกตรงนี้ไปได้เปลาะหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงที่เราอยากโอ๋โอ๋คุณเหยียนมาก คือที่ผ่านมาเราจะชอบพูดอยู่บ่อยๆว่าเราอยากตีเขาเราหมั่นเคี้ยวเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าพอถึงช่วงที่มันยากลำบากสำหรับเขาจริงๆแบบเนี้ย เราก็เป็นห่วงเขามากจริงๆเลยค่ะคุณ คือจะว่ายังไงดี คือคุณเหยียนอะไม่ได้ถึงขั้นฟูมฟายอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนปกติเขาจะชอบแสดงออกตรงๆ พูดตรงๆ แต่ความจริงคุณเหยียนเป็นคนที่เก็บอะไรไว้ในใจค่อนข้างเยอะเลย ยิ่งมาช่วงนี้คือเห็นได้ชัดๆเลยว่าที่ผ่านมาเขาเก็บอะไรไว้ในใจเยอะมาก แล้วนอกจากเก็บเรื่องต่างๆไว้ในใจแล้ว เขาก็ยังเก็บความทรงจำต่างๆไว้เยอะมากด้วยอีกเหมือนกัน คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าอ่านแล้วทรมานค่ะ มันหน่วงๆในใจแบบที่เราก็ร้องไม่ออกอีกแล้วอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อาจจะด้วยความที่คุณเหยียนไม่ฟูมฟายมั้งคะ เขาไม่ได้ร้องไห้โฮไม่โวยวายอะไรแบบนั้นเลย มันก็เลยทำให้เราแบบ เหมือนพอเราเห็นเขาไม่ได้ปล่อยออกมา เราก็เลยปล่อยไม่ออกเหมือนกันน่ะ เหมือนได้รับอิทธิพลทางด้านอารมณ์จากคุณเหยียนมาค่ะ เพราะว่าคุณเหยียนเป็นแบบนี้เลย เหยียนเสียดุจสูญเสียความรู้สึกที่มีต่ออากาศหนาวและความหิวโหยไป เขาทำทุกอย่างตามขั้นตอนเสมือนวิญญาณเร่ร่อน ถอดเสื้อนอก เปลี่ยนรองเท้าแตะ เดินเข้าไปในห้องทุกห้อง ไล่เปิดไฟทีละดวงทีละดวง จากนั้นก็ไล่ปิดทีละดวงทีละดวง ราวกับกำลังยืนยันว่าปราการแห่งนี้ปลอดภัย โดดเดี่ยว ตัดขาดจากโลกภายนอก ก็เหมือนกับเปลือกว่างเปล่าที่ห่อหุ้มตัวเอง ปิดสนิทอย่างแน่นหนา ไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากภายนอก ต่อต้านบรรยากาศของงานเทศกาลประจำครอบครัวนับพันนับหมื่น กับเสียงหัวเราะและคนมีความสุขเอาไว้ที่สายลมหนาวด้านนอก ต่อมาเขาก็กลับมาที่ห้องรับแขก นั่งลงบนโซฟา มองดูฝุ่นผงที่ล่องลอยอยู่ในความมืดช้าๆ ไม่พูดไม่จาและไม่ขยับเขยื้อน ก็คือนี่เลยค่ะ คุณเหยียนเป็นแบบนี้เลย ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงหนึ่งที่ตอนอ่านเราหน่วงมากจริงๆนะ แล้วก็สงสารคุณเหยียนมากด้วยค่ะ เพราะปกติไม่เคยเห็นเขาเป็นขนาดนี้เลยอ่ะ อืม อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวเราขอตัดฉากมาเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าบรรยากาศของเรื่องตรงช่วงนี้มันหนักมากจริงๆ ก็จะขอมาต่อที่กับฉากต่อไปที่เราชอบนะคะ คือจะเป็นตอนที่คุณเหยียนมาหาผู้กำกับหลี่ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าปกติเราก็ชอบเวลาที่คุณเหยียนคุยกับผู้กำกับหลี่หรือว่ารองผู้กำกับเว่ยอยู่แล้วนะ เพราะมันจะให้ความรู้สึกว่าคุณเหยียนเป็นเด็กแสบมากเลย แล้วพอยิ่งมาครั้งนี้นะคะ เราก็ยิ่งชอบตอนที่สองคนเขาคุยกันมาก คือเริ่มจากที่คุณเหยียนไปหาผู้กำกับหลี่ที่บ้านค่ะ เพื่อเอ่อจะไปคุยถึงเรื่องที่ตัวเองคาใจแล้วก็สันนิษฐานไว้ ซึ่งทีแรกผู้กำกับหลี่ก็ยังแก้ปัญหาไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเหมือนยิ่งคุยกันคุณเหยียนก็ยิ่งลุกคืบลุกคืบแบบไม่ยอมเลยอะ จนสุดท้ายผู้กำกับหลี่ก็ยังต้องแบบเหยียนเสีย รองสารวัตรเหยียนเสีย รองหัวหน้าเหยียน ทำไมนายถึงไม่ยอมเชื่อกันนะ อารมณ์แบบทำไมไม่ยอมเชื่อให้มันจบๆไป จะต้องเอะใจเอ๊ะนู่นเอ๊ะนี่แล้วเอามาคาดคั้นกันแบบนี้ทำไม ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าคำตอบที่ผู้กำกับหลี่ได้มาจากคุณเหยียนก็คือ เพราะคนที่ใช้น้ำยาทำความสะอาดรอยเลือดในห้องน้ำเป็นคุณ และเสร็จแล้วเขาก็พูดต่ออีกว่า เจียงถิงไม่มีทางเข้าใจผิด เอาผ้าขนหนูเช็ดหน้าของผมมาใช้เป็นผ้าคีริ้วแน่ <laughs> คือแบบ แล้วหลังจากจบประโยคเนี้ย เรารู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศอึมครึมแบบกดดันในช่วงที่ผ่านมามันหายไปหมดเลยค่ะ หายไปหมดเลยจริงๆ อยู่ๆก็รู้สึกว่าบรรยากาศของเรื่องมันเบาขึ้น อ่านแล้วแบบเราอ่านได้สบายขึ้นแบบหายใจหายคอได้โล่งขึ้นจริงๆค่ะ ยิ่งที่หลังจากนั้นนะ คุณเหยียนเขาก็ถามกลับไปแบบ คุณยังมีอะไรจะพูดอีกไหม อารมณ์เหมือนยังเหลืออะไรไปแก้ตัวอีกก็รีบพูดพูดมา แล้วทางผู้กำกับหลี่นะคะ ก็ตอบมาว่ามี ทางคุณเหยียนก็เลยเป็นแบบ เหยียนเสียผายมือเชื้อเชิญ แสดงท่าทีเย้ยหยันโดยไม่ปิดบัง ในที่สุดผู้กำกับหลี่ก็ถามคำถามนั้นออกมาอย่างทนไม่ไหว ผู้ชายตัวโตอายุสามสิบกว่าอย่างนาย ทำไมถึงยังใช้ผ้าขนหนูเก่าสีเหลืองนวลเช็ดหน้าอยู่อีก เหยียนเสียยกมุมปากไม่มีเจตนาจะยิ้มสักนิด ผ้าขนหนูเก่าดูดซับน้ำได้ดี ไม่อย่างนั้นกลิ่นจางๆของคลอรีนจะยังเหลืออยู่จนถึงตอนนี้ได้ยังไง ก็คือเขาเถียงกันเหมือนจะซีเรียสนะ แต่เราดันขำเฉยเลยค่ะ ยิ่งหลังจากที่คุยกันจบแล้วคุณเหยียนกำลังจะกลับอ่ะ ผู้กำกับหลี่ก็บอกประมาณว่าไอ้คลิปกล้องวงจรปิดที่เอามาน่ะ ให้ทิ้งเอาไว้ด้วย แต่คือคุณคะ ตั้งแต่แรกคุณเหยียนไม่ได้มีคลิปกล้องวงจรปิดอะไรอยู่แล้วค่ะ เจ้าฮาร์ดดิสก์ที่คุณเหยียนหยิบมาเนี่ย แล้วบอกว่ามันเป็นคลิปกล้องวงจรปิดอ่ะ ความจริงในนั้นมีแค่การ์ตูน Powerpuff Girl ห้าสิบสอง ตอนที่จะเอามาหลอกผู้กำกับหลีเฉยๆ จนพอผู้กำกับหลีรู้ว่าตัวเองโดนหลอกปุ๊บ คุณเหยียนเขาก็รีบวิ่งหนีลงบันไดไปเรียบร้อยแล้ว จนผู้กำกับหลีอ่ะเขาก็เลยได้แต่ตะโกนตามไปแบบ ไอ้ลูกเทพแซ่เหยียน <laughs> คือเนี่ยเป็นเจ้าเด็กแสบของผู้กำกับหลี่จริงๆนะคะ อ่า แล้วทีนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะตัดมาทางด้านฝั่งของคุณเจียงบ้างค่ะ ซึ่งบรรยากาศทางด้านนี้ก็เรียกได้ว่าแตกต่างกับทางฝั่งของคุณเหยียนพอสมควรเลย เพราะว่ามันจะเป็นความที่ต้องระวังตัวตลอดเวลา คือทำอะไรพลาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ตอนอ่านช่วงนี้ยอมรับว่าเราแอบเครียดแทนคุณเจียงเลยจริงๆ คืออ่านไปก็เอาใจช่วยคุณเจียงไปมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นห่วงคุณเจียงมากๆด้วยเหมือนกัน เป็นห่วงทั้งทางด้านความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพเลย เพราะว่าคุณเจียงของเราก็ร่างกายไม่ค่อยดีเนาะ ต้องมาสมบุกสมบันขนาดนี้ก็ อืม เป็นห่วงอะค่ะ อยากจะมุดเข้าหนังสือไปพากลับมานอนพักสบายๆอยู่ที่บ้านคุณเหยียนเลยอะ อ่า แล้วสำหรับในเล่มนี้นะคะ ก็จะมาจบอยู่ตรงที่ทางฝั่งของคุณเจียงก็กำลังจะ อ่า เรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> คือมันเป็นเหมือนการที่จะดำเนินการแบบ อ่า เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งของคุณเจียงกับคุณเหยียนเนี่ย ก็กำลังเริ่มต้นจะทำอะไรขึ้นพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไป เราก็ต้องมาอ่านต่อในเล่มหก ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายกันนะคะ อ่า ก็สำหรับการรีวิวนิยายเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆเล่มห้า ก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะฟังกันได้แบบเพลินๆและแฮปปี้กับการฟังนะ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังมากๆ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ